NIDTY นิยายเสียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เบี้ยปรารถนา ตอนที่ 12 ทั้งวันรัชตะคอยป้วนเปี้ยนใกล้ปิ่นลดา โดยเธอคิดว่าเป็นเพราะเขาว่างจากงาน จึงลงทุนเฝ้าเธอด้วยตัวเอง คงกลัวว่าจะหนี พอตกบ่ายหญิงสาวผล็อยหลับ ด้วยสาเหตุที่เจ้าตัวรู้ดี อาการจากความเปลี่ยนแปลงของร่างกายคงปรากฏแล้ว แต่พอตื่นในเวลาใกล้เย็น เธอกลับเห็นชายหนุ่มนั่งทำงานง่วนอยู่กับโต๊ะทำงานชั่วคราว ที่จำได้ว่าเมื่อเช้าไม่มีมันอยู่ตรงนี้ ตื่นแล้วหรือ หิวไหม จะกินอะไรหรือเปล่า เขาวางปากกา เงยหน้ามองเธอ เพราะอาจรู้ว่าตกเป็นเป้าสายตาอยู่ คนเพิ่งตื่นนอน จะหิวได้ยังไง ทำยังกลับไปวิ่งข้ามเขามาอย่างนั้นล่ะ คนถูกถามตีรวน ว่าได้หรือ เห็นเธอพยายามหนีอยู่เรื่อย ฉันกลัวว่าตอนหลับ ในความฝันเธออาจพยายามวิ่งข้ามเขาอย่างว่า ตื่นมาคงเหนื่อยและหิว เพราะใช้พลังในความฝันไปเยอะ ปิ่นลดาหน้ามุ่ย ยันกายขึ้นนั่ง แต่คงเร็วไป ถึงรู้สึกว่าห้องหมุนเคว้งทรงตัวไม่อยู่ จึงล้มลงกับที่นอนอีกรอบ จนคนที่จับตามองอยู่ต้องก้าวพรวดมาหา เป็นอะไร ไม่สบายอีกหรือเปล่า ช่วงเย็นหมอจะเข้ามาตรวจอีกรอบ นอนพักก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งลุก เขาบอกอย่างเป็นห่วง มือหนายื่นมาสัมผัสแก้มคางแล้วจับทั่วดวงหน้า ทำเหมือนตรวจอาการไข้ แต่คนถูกตรวจปัดมือเขาออก ไม่ ฉันไม่เป็นอะไร แล้วคุณให้หมอที่ไหนมาตรวจฉัน ไม่ให้ตรวจนะ ฉันสบายดีแล้ว หล่อนว่าพลางสะบัดตัว จนชายหนุ่มต้องอมยิ้มกับท่าทางฉุนเฉียวนั้น เขาไม่เคยรับมือใคร และก่อนนี้เคยคิดว่าคงน่ารำคาญ แต่พอเจอกับตัวเองเข้า ทำไมถึงอยากต่อล้อต่อเถียงกับเจ้าหล่อนอย่างไม่เบื่อหน่ายนะ ให้ปิ่นลดาเป็นสาวสวยที่คอยปรนนิบัติบนเตียงนอนอย่างเมื่อ2 เดือนก่อนก็ว่าน่าหลงไหล หากเวลานี้แม้เธอจะเปลี่ยนไปจนสุดขั้ว แถมด้วยความรู้สึกดีๆที่เคยให้เขาแบบไร้ข้อกังขานั้น ก็อาจไม่เหลืออยู่ แต่เธอก็ยังน่าปรารถนาเหมือนเดิม ถ้าไม่อยากนอน แล้วเธอจะทำอะไร ทำอะไรก็ได้ ไม่เกี่ยวกับคุณ เอาเข้าไป งั้นเชิญออกฤทธิ์ออกเดชให้เต็มที่ หมดแรงเมื่อไหร่ก็คงสงบเอง รัชตะส่ายหน้า ปลายตามองหล่อนก็ยิ้มขัน หรือนี่เป็นอาการของผู้หญิงที่เขาว่าอยู่ในช่วงแดงเดือดกันนะ เธอเป็นอย่างนี้ทุกครั้งหรือ ทุกครั้งอะไร หล่อนตวัดเสียงถาม หงุดหงิดกับคำถามที่คิดตามไม่ทัน รัชตะยังไม่ได้ตอบ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น สักพักเด็กรับใช้ก็รายงานว่าหมอแฟรงค์มาถึงแล้ว ไหนว่าจะมาตอนเย็น รัชตะพึมพำกับตัวเอง ก่อนสั่งเด็ก ไปเชิญขึ้นมา บอกว่าคนป่วยรอใจจดใจจ่อมาทั้งวันแล้ว รัชตะหันมามองคนป่วยที่ถลึงตาใส่ โทษฐานที่พูดจาไม่มีเค้าความจริง แต่ชายหนุ่มก็มองข้ามทุกอย่างเสีย ไหนๆหมอก็มาแล้ว ให้เขาดูอาการหน่อย จะได้มั่นใจว่าไข้ไม่กลับมา ฉันรอดตายจากการพยายามฆ่า ถูกจับมัดมาขังในห้องร้อนอบอ้าวทั้งวันมาได้ จากนี้คงหัวแข็งตายยากแล้วล่ะ หล่อนว่าพลางกัดฟันกรอด รัชตะหน้าเสีย ใครจะรู้ว่าเขาเสียใจและใจหายสักแค่ไหน เมื่อรู้ว่าเกิดเหตุการณ์นี้กับหล่อน ที่วางเฉยอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกอะไร เพียงอยากให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง ตามที่เพิ่งตัดสินใจเลือกแล้ว จากนี้เขาไม่มีวันให้เหตุการณ์เกิดซ้ำรอยกับเธอได้อีกแล้ว ไม่ว่าจากตัวเองหรือใครอื่น ฉันขอโทษ ฉันบอกเธอไปแล้ว บอกเมื่อไหร่ ฉันไม่ได้ยิน ตอนเธอยังนอนไม่ได้สติ พยายามฆ่าคนทั้งคน แค่ขอโทษคำเดียวคิดว่าจะหายหรือ แถมยังบอกตอนเหยื่อไม่รู้สึกตัว เหยื่อ คนตัวโตย้ำถาม สีหน้าเหมือนกินยาขม ส่วนอีกคนเห็นได้ทีก็ซ้ำเติมอย่างไม่ให้ตั้งตัวติด ใช่ ฉันนี่แหละเป็นเหยื่อของคุณ ฉันเสียใจ ฉันขอโทษ ต่อจากนี้จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ฉันไม่มีทางทำร้ายเธอ และจะดูแลเธอให้ปลอดภัยตลอดไป เขาสัญญา และคนอย่างรัชตะไม่เคยคิดจะพูดคำนี้กับใครพล่อยๆ แต่แม่คุณนอกจากจะไม่ซาบซึ้ง ยังไม่คิดจะเชื่อถืออีก ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ตลอดชีวิตฉันอยู่มาได้อย่างปลอดภัย กระทั่งเจอคุณ ปิ่นลดาแหว หอบหายใจแรง ดวงหน้านวลแดงก่ำ หล่อนโกรธเขาจริงๆ ผู้ชายบ้าบอ ไม่มีหัวใจ ให้ตายยังไงคงเข้าไม่ถึงความรู้สึกของคนธรรมดาอย่างเธอ ก่อนสองหนุ่มสาวจะได้ประทะคารมกันมากกว่านี้ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น เป็นเด็กรับใช้ที่นำทางหมอแฟรงค์ขึ้นมา ภาพของหมอหนุ่มต่างจากภาพในความคิดของปิ่นลดาโดยสิ้นเชิง ผู้ชายวัยกลางคนใส่แว่นตาท่าทางอ่อนโยน ไม่มีให้เห็นในตัวของคนตรงหน้าที่ยืนยิ้มอย่างพร้อมทำความรู้จัก ปิ่นลดา นี่หมอแฟรงค์ เพื่อนของฉัน ค่ะ สวัสดีค่ะ ปิ่นลดายกมือไหว้แทบไม่ทัน เมื่อได้ยินคำแนะนำและเพิ่งรู้ตัวว่ามองคนมาใหม่มากไป แล้วเหลือบเห็นเจ้าของเสียงที่ปลุกเธอตื่นจากความสงสัยและประหลาดใจ เขาตีสีหน้าบึ้งตึงเหมือนไม่พอใจอยู่ จะด้วยสาเหตุใดเธอก็ไม่รู้ หรือติดพันจากการเถียงกันเมื่อครู่ก็สุดจะเดา เป็นยังไงบ้างครับ ได้ข่าวว่าแข็งแรง ดีขึ้นมากแล้ว ฉันสบายดีค่ะคุณหมอ ไม่ได้ป่วยไข้อะไร ได้ยินอย่างนี้หมอก็สบายใจครับ ปิ่นลดายิ้มโล่งอก เหมือนหมอจะไม่ติดใจอาการของเธอแล้ว แต่เสี้ยววินาที รอยยิ้มเธอก็หายวับ ใหญ่ นายออกไปก่อน ฉันขออยู่กับคุณปิ่นลดาตามลำพัง ได้ยังไง นายจะตรวจก็ตรวจไปสิ ห้องตั้งกว้าง ฉันเกะกะนายตรงไหน ห่วงมากหรือ งั้นไปเรียกเด็กมาอยู่ในห้องสักคน แล้วเชิญนายออกไป หมอยืนยันความตั้งใจเดิม ปิ่นลดาอ้าปากค้าง มองสองหนุ่มโต้กัน แต่ไม่มีใครถามความเห็นหล่อนเลย ว่าอยากให้หมอตรวจหรือเปล่า คุณหมอคะ ฉันหายแล้ว ไม่ต้องตรวจ กว่าจะแทรกคำพูดออกมาได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่แล้วกลับโดนคนตัวใหญ่เปลี่ยนใจไปจับมือกับคุณหมอ แล้วเบนเข็มมาเล่นงานเธอ ไม่ได้ ปิ่นลดา หมอมาแล้ว ยังไงก็ต้องตรวจ หมอหนุ่มยืนล้วงกระเป๋าอมยิ้ม นิ่งรออยู่อย่างนั้นให้เรื่องสรุปได้เอง ตกลงแฟรงค์ ฉันจะออกไป แต่ยืนรอแค่หน้าห้องนะ เชิญ คำสั้นๆ แม้จะนุ่มนวลพอสมควร แต่ฟังยังไงก็ไม่ไว้หน้าคนตัวใหญ่ ทำให้ปิ่นลดามองหมอหนุ่มด้วยความเป็นมิตรยิ่งกว่าเดิม ผมไล่เขาให้คุณแล้ว หมอบอกเสียงแปร่ง แต่ถือว่าชัดพอสมควรสำหรับคนที่มีรูปลักษณ์มองอย่างไรก็เป็นฝรั่งต่างชาติ ด้วยดวงตาสีฟ้า ผมสีบลอนด์ค่อนข้างบางกับเรือนร่างสูงเพรียว ต่างกับคนที่เพิ่งออกไป แม้ในแวบแรกปิ่นลดาจะคิดว่าเขาอาจไม่ใช่คนไทย แต่พอมองทุกองค์ประกอบบนใบหน้าคมคาย จึงเห็นว่าเกิดจากการผสมที่ลงตัวของเชื้อพันธุ์ชาติตะวันตกและตะวันออกมากกว่า คุณปิ่นลดาใช่ไหมครับ หมอถามเชิงทำความรู้จัก หญิงสาวพยักหน้า มองอย่างหยั่งเชิง หมอขอตรวจร่างกายให้มั่นใจว่าคุณปิ่นลดาสมบูรณ์แข็งแรงดี หมอจะได้ไม่ต้องห่วง น้ำเสียงและแววตาของหมอหนุ่ม แม้จะอ่อนโยนและใจดี แต่ปิ่นลดารู้สึกระแวง หวั่นเกรงบางสิ่งที่เก็บงำไว้จะไม่เป็นความลับ กระนั้นก็รู้ว่าไม่อาจขัดความตั้งใจของเขา รวมถึงนายใหญ่แห่งคฤหาสน์ราชเกียรติกูล ค่ะ คุณหมอ เกินครึ่งชั่วโมง ประตูห้องนอนของรัชตะที่เจ้าตัวแง้มไว้น้อยๆถึงเปิดออก ตามด้วยร่างของหมอแฟรงค์ คุยกันหน่อยไหม คำแรกที่ออกจากปากคนเดินผ่านประตูออกมา ทำให้รัชตะเลิกคิ้ว ก่อนนำทางไปนั่งเก้าอี้ริมระเบียงริมโถงทางปีกขวาของตึก ไม่ห่างจากห้องนอนของเขา จนสองคนนั่งลง แฟรงค์ถึงมองหน้าเพื่อนสนิท ก่อนถามเสียงเรียบ ทำตามที่ฉันบอกหรือเปล่า ทำอะไร นายสั่งอะไร อย่าคุกคาม ล่วงเกินคนเจ็บ บ้าสิ ฉันไม่ใช่บ้ากามนะ รัชตะรีบออกตัว คำนี้ยังค้างอยู่ในสมองหลังจากถูกแม่ตัวดีต่อว่า จนขาดความมั่นใจไปแล้วชั่วขณะ เธอไม่พร้อม ฉันรู้หรอกนะ นายรู้อะไร ฉันต้องบอกนายทุกอย่างหรือ ฉันเป็นหมอ และเป็นหมอที่นายเรียกมาเอง ไม่ได้เสนอตัว หมอออกตัวได้น่าเตะจริงๆ ในความรู้สึกของเจ้าของบ้าน ปิ่นลดา ช่วงนี้มีประจำเดือน อะไรนะ เสียงถามเหมือนเจ้าตัวสำลักคำพูด ต่อด้วยเสียงขลุกขลักในลำคอ คล้ายกลบเกลื่อนอารมณ์ จนรัชตะต้องนิ่วหน้าคิด เราพูดอะไรผิดงั้นหรือ นายจะพูดอะไร รัชตะถามอย่างรักษาท่าที คุณปิ่นลดามีประจำเดือนหรือ เธอบอกนายอย่างนั้น ใช่สิ อ๋อ ฉันรู้แล้ว งุนงงแป๊บเดียว แฟรงก์ก็ไหวไหล่ ทำท่าเหมือนศาสดาผู้หยั่งรู้ทุกสิ่งในโลก ไม่ใช่หมอที่เชี่ยวชาญจากการเรียนรู้และฝึกฝน นายจะว่าอะไรไหม ถ้าฉันคิดว่าเธอแค่อ้างเพื่อไม่ให้นายแตะต้องตัวเธอ พูดอย่างนี้หมายความว่าไง ทำไมเธอต้องอ้างอย่างนั้นด้วย นายเป็นคนนอก อย่าอวดรู้ไปหน่อยเลย รัชตะกัดฟันกรอด ไม่ชอบหน้าเพื่อนที่คบกันมาเกือบ20ก็คราวนี้ล่ะ นายนอนกับเธอบ่อยแค่ไหน บ่อย เกือบทุกคืน ไม่อยากตอบ แต่ก็ต้องตอบ เพราะสำนึกอีกส่วนบอกว่าเพื่อนที่รั้งตำแหน่งหมอประจำตัวของปิ่นลดากำลังทำหน้าที่อยู่ นานแค่ไหน น่าจะ2 เดือน ก่อนนี้เธอมีประจำเดือนไหม หมายถึงนายต้องงดเว้นการหลับนอนกับเธอเพราะสาเหตุนี้บ้างหรือเปล่า ไม่นะ ไม่มี รัชตะตอบอย่างไม่เสียเวลาคิด แล้วก็เบิกตาโต นายหมายความว่า ก็ตรงกัน ความเข้าใจฉันไม่ผิด เมื่อวานตรวจร่างกายคุณปิ่นลดา ฉันสงสัยบางอย่าง แต่วันนี้มั่นใจมากขึ้นหลังจากคุยกับเธอและตรวจปัสสาวะ นายหมายถึงปิ่นลดาท้อง ถูกต้อง นายเริ่มฉลาด แน่นอนใช่ไหมแฟรงค์ รัชตะถามเสียงตื่นเต้นอย่างระงับไม่อยู่ ค่อนข้างแน่นอน ถ้าจะให้ดี พาเธอไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาล ฉันจะรับรองให้เป็นพิเศษ ถ้ายังไงจะได้ฝากท้องด้วย แฟรงค์หมายถึงโรงพยาบาลที่เขาทำงานประจำ และนั่งเก้าอี้ผู้บริหารอีกตำแหน่ง แถมรัชตะยังถือหุ้นใหญ่อยู่อีกด้วย แล้วปิ่นลดาล่ะ รัชตะถามเสียงละเมอ ดวงตาทอประกายดีใจ แล้วรีบยกมือห้ามเมื่ออีกฝ่ายอ้าปากจะพูด เฮ้ย ไม่ต้องพูด นายไม่เกี่ยว หมอหนุ่มไหวไหล่ด้วยท่าทีประจำกายแล้วลุกขึ้น พูดอย่างเห็นเป็นเรื่องธรรมดาที่สุด ตอนฉันรู้ว่าจะมีลูกคนแรก สมองก็วกวนอย่างนี้ล่ะ ดีใจตื่นเต้นจนเบลอ เอาเป็นว่าฉันดีใจกับทายาทของนาย ฉันกลับละ เสียงประตูเปิดเข้ามา ปิ่นลดาที่นั่งกอดหมอนบนเตียงเกร็งตัวพร้อมตั้งรับ ดวงตาหวานจับมองคนร่างใหญ่ที่ทอดฝีเท้าเนิบมาหา สีหน้าและแววตาเขาแปลกเปลี่ยนไป หล่อนดูไม่ออก รู้แต่ว่ามันไม่เหมือนเดิม เป็นยังไงบ้าง ยังวิงเวียนอยู่ไหม น้ำเสียงเขาดูเข้ม ฟังไม่ออกเลยว่าถามเพื่ออะไร ที่แน่ๆปิ่นลดามั่นใจว่าคนอย่างเขาไม่คิดห่วงใยหล่อนหรอก ใครบอกว่าฉันวิงเวียน ไม่ก็ไม่ รัชตะพยักหน้าว่าตาม ฉันบอกเด็กให้เอาน้ำผลไม้คั้นสดมาให้ รออีกเดี๋ยว ฉันไม่กิน แล้วจะกินอะไร หรือยังไม่หิว ปิ่นลดากำลังจะตอบว่าอย่างนั้น แต่พอเห็นลูกพลับ3ลูกบนโต๊ะหัวเตียง คงมีใครเอาไปวางไว้ แล้วเกิดน้ำลายสอ เธอขยับตัว เอื้อมหยิบมันมา แต่ต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียงห้าม ไม่ต้องเลยนะ วางไว้ตรงนั้น ทำไมล่ะ ของของฉัน ฉันเก็บมาเอง ฉันจะกินมัน ไม่อยากกินน้ำผลไม้ของคุณหรอก ไม่มีทางที่ปิ่นลดาจะเชื่อเขา หล่อนคว้ามาได้ก็วางบนตักนุ่ม ประคองไว้อย่างหวงแหน ถ้าอยากกินลูกพลับ ฉันจะให้คนไปเก็บให้ใหม่ แต่ต้องไม่ใช่3ลูกนี้ แล้ว3ลูกนี้มันเป็นยังไง หล่อนเถียง สายตาเริ่มขุ่นเมื่อถูกขัดใจ มันสกปรก เธอนั่งกอดนอนกอดทั้งคืน แถมยังตกลงพื้น ติดเชื้อโรค มีพยาธิด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ได้ ฉันไม่ให้เธอกิน บ้าหรือเปล่า แค่นี้เอง ล้างน้ำก็สะอาดพอแล้ว บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิ เอามานี่ รัชตะแย่งมาจากแม่ตัวดี ซึ่งไม่ยากนักหรอก อย่างหล่อนนะหรือจะทัดทานอะไรเขาได้ เมื่อแย่งมาได้สำเร็จก็ก้าวออกจากห้อง หายไปเกือบนาทีถึงเปิดประตูเข้ามาใหม่ โดยไม่มีผลไม้3ลูกนั่นแล้ว แต่ภาพของคนบนเตียงกลับทำให้ชายหนุ่มใจหายวูบ ร่างบางคูตัวซบบนเตียงนอนสะอื้นจนตัวโยน ชายหนุ่มปราดมาจับตัวหล่อน กราดสายตาสำรวจอย่างตระหนก เป็นอะไร บอกสิ เธอเจ็บตรงไหน ความคิดด้านร้ายผุดขึ้นมาเป็นฉากๆ หรือที่เขาทำรุนแรงกับเธอเมื่อวานจะส่งผลถึงร่างกายเธอ รวมถึงลูกในท้อง คนใจร้าย ฉันจะกินลูกพลับ ทำไมไม่ให้ฉันกิน หล่อนต่อว่าสะอื้น หลุดออกมาเป็นคำๆ ดวงตาหวานแดงก่ำอย่างเจ็บช้ำน้ำใจ น้ำตาไหลพรากไม่ขาดสาย จนแก้มนวลเปียกชุ่มไปหมด รัชตะงงเป็นไก่ตาแตก นิ่งงันหลายวินาทีถึงจับประเด็นได้ แค่ห้ามกินลูกพลับนี่นะ แล้วหล่อนเกิดปฏิกิริยาขนาดนี้ ฉันบอกแล้วไง ว่าจะให้คนไปเก็บให้ใหม่ แต่ฉันจะกิน3ลูกนั้น เอาของฉันไปทิ้งแล้วใช่ไหม ถ้าเธออยากกิน เดี๋ยวฉันหาให้ใหม่ แบบสดใหม่ อร่อยกว่า3ลูกเมื่อกี้ ตกลงไหม ตอนนี้หยุดร้องก่อน เดี๋ยวลูกตกใจ เสียงปลอบในตอนท้ายทำให้หญิงสาวสะดุดกึก หัวใจกระตุกวาบ แม้คิดอยู่แล้วว่าเขาจะรู้ แต่เมื่อได้ยินจากปาก เธอก็อดหวั่นไม่ได้ คุณรู้ เรื่องลูกใช่ไหม ฉันรู้สิ แต่ไม่ว่าอะไรหรอก รู้ว่าเธอโกรธ เลยไม่ยอมบอกฉัน เขาบอกเสียงอ่อนโยน ความคิดแล่นปราดในสมองของปิ่นลดา ประมวลผลเสร็จก็กลั่นออกมาเป็นถ้อยคำ ฉันไม่ได้สนใจว่าคุณจะโกรธหรือไม่โกรธ ฉันท้องก็ไม่เกี่ยวกับคุณ ปิ่นลดาสูดลมหายใจ ต่อสู้กับแรงสะอื้นแล้วบอกจริงจัง แต่ที่คุณเกี่ยวด้วยเต็มๆ คือเอาลูกพลับของฉันคืนมา โอเค เธอจะกินลูกพลับให้ได้ใช่ไหม รอไม่เกิน5 นาทีฉันจะหามาให้ แต่ตอนนี้หยุดร้องนะคนดี จะสะเทือนถึงลูกเรา คนตัวใหญ่ปลอบด้วยสีหน้าร้อนรนเมื่อเจอเหตุการณ์ที่ยากจะรับมือ ก่อนลุกจากเตียงเดินลิ่วไปทางประตู จากนั้นปิ่นลดาก็ได้ยินเขาสั่งคนรับใช้เสียงเข้ม อย่างที่เธอต้องหยุดฟังแล้วประเมิน ค่ำคืนนั้นปิ่นลดาเจอสถานการณ์ที่เดาไว้ก่อนแล้ว การจะขยับตัวไปทางไหน โดยไม่มีสายตาเขาจับมอง เป็นอันว่าเป็นไปได้ยากเหลือเกิน ในไร่ยังมีผลไม้อีกหลายอย่าง นอกจากลูกพลับ รัชตะบอก ย้ำเสียงในตอนท้ายเหมือนยังติดใจที่กว่าหล่อนจะยอมกินก็วุ่นกันทั้งบ้าน ฉันจะกินที่เก็บใหม่จากต้น แต่ในจานนี้ไม่ใช่ ฉันรู้ว่าไม่ใช่ ไม่มีใครรู้ว่าหล่อนรู้ได้อย่างไร แม้แต่รัชตะ แต่เมื่อมันเป็นจริงตามหล่อนว่า ผลไม้เหล่านี้ถูกเก็บมาไว้ในครัวตั้งแต่เมื่อวาน สำหรับคนปกติถือว่ายังเป็นผลไม้สดใหม่ แต่ไม่นับรวมถึงคนท้องคนนี้ ไปบอกนายปั้นให้ไปเก็บมาใหม่ รัชตะสั่งเด็กทันทีอย่างต้องการเอาใจเธอ แต่แล้วกลับต้องอึ้ง ฉันไม่ไว้ใจนายปั้น ฉันอยากให้คุณไปเก็บเอง อะไรนะ เธอจะให้ฉันไปเก็บลูกพลับในไร่มาให้เธอกินหรือ ใช่ ถ้าคุณไม่เก็บ ฉันจะเก็บเอง ไม่เห็นยากเลย เมื่อวานก็เก็บมาตั้งหลายลูก แต่มีคนใจร้ายเอาของฉันไปทิ้งหมดแล้ว เท่านั้น รัชตะก็ฮึดฮัดออกจากห้องท่ามกลางสายตาคาดไม่ถึงของคนรับใช้ที่ยืนหน้าสลอน ชายหนุ่มขับรถที่ใช้ประจำในไร่ออกไป กว่า 20 นาทีถึงกลับมาพร้อมผลไม้เจ้าปัญหาเต็มตะกร้า ยื่นให้เธอด้วยใบหน้าที่ประดับด้วยหยาดเหงื่อเป็นหลักฐานพยาน หากนั่นสามารถแก้ปัญหาได้แล้ว เขาก็ได้นั่งมองเธอกินผลไม้ด้วยท่าทางเอร็ดอร่อย ปิ่นลดาปรายตามองชายหนุ่มที่เดินออกจากห้องน้ำ มีผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่พันกายผืนเดียวอย่างหมิ่นเหม่ แล้วมาหยุดตรงหน้าเธอ เมื่อวานซืนสจีบอกจะพาฉันไปเก็บผลไม้ในไร่ เลิกคิด รัชตะสวนทันควัน แบบไม่ต้องคิด อะไรนะคะ ฉันไม่อนุญาต แต่สจีบอกว่าสนุก ในไร่มีเบอร์รี่ตั้งหลายชนิด ฉันชอบกิน จะให้คนเก็บมาให้ รัชตะตัดปัญหา หรี่ตามองหล่อนเหมือนจะค้นหาความจริง ขณะมือข้างหนึ่งถือผ้าขนหนูขยี้เรือนผมที่ยังเปียกน้ำ ปิ่นลดาเม้มปากแน่น ขุ่นเคืองที่ถูกขัดใจ ไม่อยากให้คนอื่นเก็บ งั้นหยุด ไม่ต้องคิดต่อเลย ว่าจะให้ฉันบุกไปตีนเขาแล้วเก็บผลเบอร์รี่มาให้เธอ ฉันไม่หวังขนาดนั้นหรอก หล่อนว่าเสียงขึ้นจมูก ฉวยหมอนมาซุกตัวนอนหันหลังให้เขาเสียอย่างนั้น ชายหนุ่มทำธุระส่วนตัวเสร็จ ทำท่าจะถอดผ้าขนหนูที่พันกายท่อนล่างแล้วเข้านอน แต่บางสิ่งทำให้เดินไปหยิบเสื้อคลุมมาสวม แล้วกลับมายังเตียงนอนที่มีร่างอรชรทอดกายนิ่ง ลมหายใจสม่ำเสมอ หล่อนคงหลับแล้ว ฤทธิ์มากนักนะปิ่นลดา ทำไมตอนนายเล็กสืบประวัติมาให้ฉัน ถึงไม่บอกนิสัยดื้อรั้นของเธอให้รู้ตัวด้วย ผู้หญิงอะไร ร้ายกาจจริงๆ เจ้าของเสียงบ่น เอื้อมมือปิดไฟตรงหัวเตียง แล้วทอดกายนอนข้างเธอ แค่ไม่กี่วินาทีก็พลิกไปหา คว้าร่างนุ่มนิ่มมากอดไว้เต็มรัก อุปทานหรือเปล่าว่าเจ้าตัวสะดุ้งและแข็งขืนเล็กน้อย ก่อนจะโอนอ่อนตาม เช้าตรู่วันต่อมา ปิ่นลดาต้องเผชิญกับอาการที่ไม่ได้เตรียมตัวรับ ว่าจะสำแดงเอาวันนี้ เสียงอาเจียนในห้องน้ำทำให้คนที่ยังนอนหลับนั้นตื่นขึ้นมา เหลียวมองข้างกายที่ว่างเปล่าแล้วลุกขึ้น สาวเท้ายาวๆเข้าห้องน้ำในทันที สภาพของหญิงสาวที่ยืนโก่งคออาเจียนอย่างน่าสงสาร ทำให้รัชตะต้องรีบโอบประคองแล้วลูบแผ่นหลังบาง อย่างต้องการแบ่งปันความทรมานของเธอ เป็นพักที่เธอได้แต่ยืนเกาะขอบอ่าง อิงแผ่นหลังกับแผงอกกว้างอย่างไม่อาจขืน กระทั่งรู้สึกว่าอาเจียนจนพอ ทั้งที่มีแค่น้ำเหลวออกมา จึงล้างหน้าล้างปาก แล้วถูกประคองมานั่งบนเตียง ดื่มน้ำหน่อย จะได้ดีขึ้น รัชตะบอกขณะจ่อแก้วน้ำถึงริมฝีปากอิ่ม หญิงสาวจึงได้แต่เผยอเรียวปากจิบน้ำ เมื่อมันไหลผ่านลำคอขมปร่าและแห้งผาก ความสดชื่นก็เข้ามาเติมเต็ม นอนต่อแล้วกัน ยังเช้ามืดอยู่ เขาว่าเสียงกลั้วหัวเราะ หญิงสาวเดาไม่ออกว่าเขาขำอะไร จนได้ยินคำต่อมา หมอแฟรงค์บอกให้พาเธอไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาล แต่ฉันว่าไม่ต้องแล้วล่ะ นอกจากพาไปฝากท้อง คุณไม่คิดว่าฉันแกล้งทำหรือ แกล้งตื่นมาแพ้ท้องตอนตี 4เพื่อความสมจริงเนี่ยนะ เขาแซงว่าเสียงสูง แล้วยกมือหนาประกบที่หน้าท้องแบนราบของเธอ ลูกฉันอยู่ในนี้ เมื่อคืนฉันนอนกอดทั้งคืน ทำไมจะไม่รู้ เธอหลอกฉันได้ครั้งเดียวเท่านั้น ต่อไปอย่าหวัง ท่าทางอย่างคนถือไพ่เหนือกว่าของเขา ทำให้ปิ่นลดาหมั่นไส้เต็มทน แต่อีกขณะจิตความอุ่นซ่านก็คลืบคลานทั่วหัวใจ ฉันไม่อยากนอน เบื่อจะนอนแล้ว เมื่อวานก็นั่งนั่งนอนนอนบนเตียงทั้งวัน แล้วจะทำอะไร นี่ยังเช้ามืดอยู่ คุณไม่ต้องมายุ่งหรอก ฉันมีอะไรให้ทำเยอะแยะ เช่น เขาถาม เห็นท่าทางเหลียวมองรอบกายแล้วกลับมาทำท่าอ้ำอึ้งของเธอก็หัวเราะขึ้น ความอ่อนโยนกำลังเกาะหนึบในหัวใจเขา รัชตะจูงมือหญิงสาวพาไปยังมุมหนึ่งของห้อง ที่หล่อนเพิ่งเห็นว่าเป็นมุมพักผ่อนอย่างดี มีทั้งทีวีและตู้หนังสือติดผนังขนาดย่อม อยู่ในนี้แล้วกัน เบื่อหรือง่วงเมื่อไหร่ก็ตามมา จัดการให้เธอเสร็จ ชายหนุ่มก็กลับไปยังเตียงนอนนุ่มกว้าง ปล่อยคนร่างบางให้มองตามด้วยความรู้สึกหลากหลาย สุดท้ายทั้งทีวีและหนังสือที่คิดว่าจะสนใจ กลับไม่สามารถจูงใจเธอได้เลย เมื่ออยู่ตามลำพัง ความเงียบก็ทำให้ความรู้สึกเธอเปลี่ยนไป ปิ่นลดาซุกตัวบนโซฟา เหลือบมองคนที่นอนบนเตียงเหมือนไม่สนใจเธอ ยกมือปาดน้ำตาแล้วนอนขดตัวบนโซฟาบ้าง หญิงสาวหลับตา เธอไม่เข้าใจตัวเอง หงุดหงิดกับอาการที่กำลังเป็น บางทีเหมือนเรียกร้องความสนใจจากเขา หล่อนรู้สึกตัวดี แต่ถ้าไม่ทำ เธอก็ถูกความโหยหาโถมเข้าใส่ ปิ่นลดาไม่อยากจมอยู่กับความรู้สึกว่าทุกคนในโลกใบนี้ หันหลังให้เธอหมดแล้ว หากเมื่อทำลงไป เธอรู้ตัวและเสียใจกับมันย้อนหลังทุกที ถ้าทำได้ ก็ไม่อยากเป็นผู้หญิงงี่เง่าและทำตัวน่าเบื่อแบบนี้หรอก ร่างน้อยผล็อยหลับทั้งน้ำตา โดยแสงไฟตรงมุมพักผ่อนที่รัชตะเปิดไว้ให้ยังสว่างโร่ ชายหนุ่มเดินกลับมาดูหลังจากทอดเวลาผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมง เขาส่ายหน้าแล้วก้มลงอุ้มร่างบนโซฟาสู่อ้อมแขน พามาวางบนเตียงนอน ก่อนทอดกาย อกกอดเธอ พร้อมความรู้สึกที่ผุดขึ้นว่าทั้งเขาและเธอ คงต้องปรับตัวเพื่อจะผ่านช่วงเวลานี้อีกสักพัก ปิ่นลดาตื่นมาในเวลาสายมากแล้ว กระพริบตาเปิดปรือรับภาพที่เริ่มคุ้นเคย เห็นว่านอนอยู่บนเตียงกว้าง และเธอก็ครอบครองมันตามลำพัง ครั้นเหลียวมองคนร่างสูงใหญ่อย่างเคยชิน ก็เห็นเขาเดินออกจากห้องเสื้อผ้าในชุดพร้อมทำงาน ปิ่นลดายันกายขึ้นนั่ง พยายามจับสังเกตอาการตัวเอง แล้วเผลอยิ้มเมื่อไม่มีอาการวิงเวียน อ่อนเพลียหรืออยากอาเจียนอย่างเมื่อเช้ามืด ชายหนุ่มเดินมาใกล้ ขณะที่นิ้วแข็งแรงวุ่นอยู่กับการผูกเนคไท สายตาคมทอดมองเธอด้วยสายตาอ่านไม่ออก ตอนเที่ยงฉันจะกลับ วันนี้มีประชุมเช้า ไม่อยากให้เลขาเลื่อน เมื่อวานเลื่อนไปงานหนึ่งแล้ว แล้วพรุ่งนี้จะนัดหมอแฟรงค์ที่โรงพยาบาล ตามใจคุณสิ วันนี้ไปทั้งวันเลยยิ่งดี หล่อนตอบได้น่าชื่นใจเหมือนเคย ฉันต้องรีบกลับบ้านสิ จะให้อยู่ทำงานทั้งวันได้ยังไง รัชตะตั้งท่าเย้า อยากเห็นอารมณ์อื่นบนดวงหน้านวลที่มีสีสันกว่าเมื่อวาน ลูกฉันอยู่ในท้องเธอทั้งคน ฉันต้องมาเฝ้า กลัวเธอหอบลูกหนี เขาไม่ใช่ลูกของคุณ แต่เป็นเครื่องมือที่คุณจะได้สมบัติคืนเท่านั้น กรุณาเรียกให้ถูกด้วย หล่อนว่า สิ่งนี้ทำให้รัชตะติดใจครั้งหนึ่ง แต่ไม่มีจังหวะถาม เธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไง รัชตะไม่ปฏิเสธว่าไม่เป็นจริง และไม่คิดว่าหล่อนจะรู้จากครอบครัวตัวเอง เพราะเห็นอยู่แล้วว่าทางนั้นปฏิเสธที่จะติดต่อกับเธออีก รู้จากคนหน้าเหมือนคุณ คนหน้าเหมือนฉัน ชายหนุ่มนิ่วหน้า รู้แล้วว่าปิ่นลดาหมายถึงใคร แต่กำลังสงสัยว่าเจ้าคนหน้าเหมือนเขาบอกเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วถือสิทธิ์อะไรมายุ่งวุ่นวายด้วย เธอว่านายเล็กบอกงั้นหรือ ฉันได้ยินเขาพูดกับคุณ แล้วคุณก็ตอบเขา พวกคุณรู้เห็นเป็นใจกัน เมื่อไหร่ อ๋อ คงปรึกษากันบ่อยๆ เลยไม่รู้ว่าครั้งไหนที่ฉันได้ยิน รวนเก่งนักนะ แต่ถึงไม่ใช่เธอบอก ฉันก็พอรู้แล้ว รัชตะยิ้มเย็น ไม่สะดุ้งสะเทือนกับความผิดตัวเอง เมื่อวานซืนที่เธอทะเลอะทะล่าหนีออกไปใช่ไหม วันนั้นนายเล็กมาหาฉัน และพูดเรื่องนี้กัน ใช่ แล้วรู้ไว้เถอะว่าฉันไม่ยอมให้คุณพรากลูกของฉัน ไม่ยอมให้คุณพาแกไปต่อรองเรื่องบ้าๆในตระกูลของคุณด้วย ลูกเป็นของฉัน แม้ฉันจะเกลียดคนที่ทำให้แกเกิดมาก็ตาม แต่ฉันจะปกป้องลูกให้ถึงที่สุด ถ้าฉันยังมีลมหายใจ อย่าคิดว่าฉันจะยอมคุณอีก คำขู่เข็นของคนหน้าหวานดูบอบบางและอ่อนแอในชุดนอนบางเบา ทำให้มองแล้วเกิดความอ่อนโยนขึ้นในหัวใจแข็งกระด้าง มากกว่าจะขุ่นเคือง คนร่างใหญ่ทอดฝีเท้าเอื่อย ท่วงท่าเนิบช้าทว่าดูมั่นใจ ท่าทางนั้นจึงเหมือนสิงโตล่าเหยื่อเสียจนคนตัวเล็ก ต้องเกรงรับสถานการณ์ที่ตนอาจเสียเปรียบ หากเขาแค่หยุดข้างเตียง แล้วโน้มมาหา พูดจาเสียงทุ้มนุ่ม งั้นเรามาดวลกันสักตั้ง แม่เสือตัวน้อย นิ้วแข็งแรงยื่นมาเกลี่ยแก้มนวล ดวงตาคมพราวระยับ ปิ่นลดาเบือนใบหน้าหนี ปัดมือหนาออก รัชตะยืดกายตรง มองเธอนิ่ง แล้วพูดจริงจังขึ้น ลูกเป็นของเธอเสมอ หวังว่าระหว่างนี้จะดูแลเขาอย่างดี ฉันจะให้คนเอามื้อเช้ามาให้ พยายามทานและดูแลตัวเองเพื่อเขา เขาออกไปแล้ว ปิ่นลดาเบือนหน้ากลับมา หลับตานิ่ง เมื่อได้ยินเสียงปิดประตู